มันมีกำหนดไว้ในกฎมณเฑียรบาล ว่าถ้าสำเร็จโทษ เจ้านายชั้นสูงเนี่ย ต้องทำที่โคกพญา แล้วก็มีการสำเร็จโทษ ด้วยท่อนจันทร์ที่โคกพญาเนี่ย หลายครั้งหลายหนนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงที่ยืนอยู่นี่นะครับข้างหลังผมเนี่ยเป็น บริเวณของวัดโคกพระยา วัดนะครับวัดโคกพระยา มี สถูปสถาน โบราณคดีเยอะแยะ อยู่ทางด้านหลังนี้นะฮะ ความจริงตรงเนี้ยขณะนี้มัน อยู่ท่ามกลาง บ้านเรือนราษฎร แต่เดิมทีเนี่ยเข้าใจว่า จะอยู่ใกล้แม่น้ำ อยู่ใกล้แม่น้ำปัจจุบันเรียกแม่น้ำลพบุรี ซึ่งเป็นคูเมืองทางด้านทิศเหนือนะฮะ จากวังหลวงเนี่ยข้ามแม่น้ำลพบุรีคูเมืองด้านทิศเหนือมันก็จะมาถึง วัดหน้าพระเมรุวัดหัสดาวาสวัดโคกพระยา ทีนี้มันเป็นปัญหาตรงนี้ ในเอกสารในพงศาวดารแรกๆเนี่ยเขาเรียกโคกพระยาเฉยๆเขาไม่ได้เรียกวัด คำว่าวัดโคกพระยามาทีหลัง บางทีเนี่ยมันจะมีชื่อ รวบ ว่าโคกพระยาหน้าพระเมรุ เพราะฉะนั้น เรื่องโคกพระยาเนี่ยเป็นปัญหาที่ต้องศึกษากันอีกแยะนะครับ แต่โดยสรุปเอาตรงนี้ก็แล้วกันว่าโคกพระยาแต่เดิมเนี่ย โคกก็คือบริเวณที่เป็นเนิน โคกคำว่าโคก คำว่าพญาหมายถึงว่า มีศักดิ์สูง โคกของผู้มีศักดิ์สูง เนินของผู้มีศักดิ์สูงนะฮะ เพราะฉะนั้นมันยังไม่มีวัดหรอกวัดน่าจะมาสร้างทีหลัง แม้ในชื่อในหลักฐานในพระราชพงศาวดารจึงบอกว่า โคกพญาหน้าพระเมรุ คงเอาวัดหน้าพระเมรุเป็นหลัก โคกพญา เป็นเนินดินสูงเป็นลานสูง เอาไว้สำเร็จโทษ พระเจ้าแผ่นดินหรือเจ้านายชั้นสูงนะครับ อยู่ท้ายวัดหน้าพระเมรุ คำว่าวัดหน้าพระเมรุชื่อพระเมรุ มันมีนัยยะสำคัญอยู่แล้วว่า น่าจะเคยเป็น มีงานพระเมรุ เกี่ยวข้องกับงานพระเมรุ แต่ทีนี้ในหลักฐานเรื่องเกี่ยวกับประวัติวัดหน้าพระเมรุมันไม่พบหลักฐานว่าเคยมีพระเมรุจริงๆนะ เป็นเพียงแต่สันนิษฐานจากชื่อเท่านั้นว่าวัดหน้าพระเมรุ เพราะฉะนั้นวัดหน้าพระเมรุกับโคกพระยาที่สำเร็จโทษเจ้านายชั้นสูงเนี่ยมันน่าจะมีอะไรสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน ส่วนคำว่าวัดโคกพระยาเนี่ยน่าจะมาทีหลัง เอาเป็นว่า โดยภาพรวมเนี่ย บริเวณตั้งแต่ ข้ามแม่น้ำลพบุรีขึ้นมาเนี่ย เป็นบริเวณ วัดหน้าพระเมรุ และมันเป็นบริเวณเนินดินสูงที่เขาเรียกว่าโคก เนินดินสูงกว่าที่อื่น เพราะฉะนั้นใช้เป็นที่สำเร็จโทษ เจ้านายชั้นสูง เป็นประจำ เกือบทุกรัชกาลจะมีการสำเร็จโทษเนี่ย หนึ่งก็คือสำเร็จโทษทุบด้วยท่อนจันทร์อยู่ในวังนั่นแหละ แล้วก็หามพระศพออกมาไว้ ที่โคกพระยา สอง หรือทุบด้วยท่อนจันทร์ ที่วัดโคกพระยานี่แหละที่บริเวณโคกพระยา สามอาจจะไม่ไม่ใช่ทุบด้วยท่อนจันทร์ก็ได้ ลงดาบเลย ได้เหมือนกัน แต่ว่าทำที่โคกพระยา ถามว่าแล้วฝังศพไว้ที่ไหน <laughs> ก็น่าจะที่โคกพระยา แต่ทีนี้คำว่า ป่าช้า กับบริเวณโคกพระยาเนี่ยมันจะใช้รวมกันได้หรือเปล่าจะใช้เรียกแทนกันได้หรือเปล่านี่ ผมยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่า ไอ้เรื่องที่ฝังศพเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นป่าช้าเสมอไป ป่าช้านี่เป็นคำที่มามาใช้ทีหลัง สังเกตดูว่าแม้กระทั่ง หลุมศพของคนจีนฮวงซุยเนี่ยอยู่ในบ้านก็มี หลุมศพผู้ดีเขาเก็บศพไว้ในบ้านก็เยอะแยะไปเพราะฉะนั้นไม่มันไม่จำคำว่าที่เก็บศพไม่จำเป็นต้องเป็นป่าช้าที่ฝังศพก็ไม่จำเป็นต้องเป็นป่าช้า แต่ป่าช้าแน่นอนต้องมีที่ฝังศพปัจจุบัน เพราะฉะนั้นให้เข้าใจบริเวณนี้ด้วยกันแล้วกันว่าเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับการ ปลงพระชนเจ้านาย เป็นเกี่ยวข้องกับการสำเร็จโทษเจ้านายนะครับ ซึ่งจะต้องมองจากมุมสูงเนี่ยเราจะพบว่า มันใกล้อยู่อยู่ตรงนี้มันมองไม่เห็นมันจะอยู่ใกล้กับวัดหน้าพระเมรุมันเป็นดินแดนเดียวกันนะมันเป็นพื้นที่เดียวกัน ในสมัยต้นกรุงศรีอยุธยามันเป็นพื้นที่เดียวกันทั้งหมด รวมทั้งมีวัดอีกวัดหนึ่งขั้นอยู่ก็คือวัดหัสดาวาส เดิมทีเขาเรียกวัดช้างหัสดาหัสดีแปลว่าช้าง
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง